สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ วันนี้เราก็ยังอยู่ในบทที่ 10 เรื่องนอกเมืองในกรุง วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องการเขียนแผนภาพโครงเรื่อง โดยคุณครูเกศรินทร์ เปิงคะมางเหมือนเดิมค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชั้นเรียน การเขียนแผนภาพโครงเรื่องนะคะ ตั้งแต่เทอม 1 เราเขียนแผนภาพโครงเรื่องกันมาหลายเรื่องแล้วนะคะ หัวข้อมีดังนี้ ใคร ทำอะไร ที่ไหน อย่างไรนะคะ หรือเหตุการณ์นั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่าบทนี้เราจะเขียนแผนภาพโครงเรื่องได้อย่างไร ในชั่วโมงนี้ให้นักเรียนดูไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ หัวข้อแรกคือใคร ใครคือตัวละครในเรื่องนะคะ ตัวละครในเรื่องมีพ่อ อาหนอด ไก่แจ้ เพื่อนๆ แล้วก็คุณย่านะคะ ทำอะไรนะคะ ทำอะไร เราต้องจับใจความให้ได้นะคะ ว่าในเรื่องนี้ทั้งหมดที่อ่านมา 4-5 หน้านะคะ เขาทำอะไร นั่นก็คือช่วงปิดเรียนภาคปลาย ไก่แจ้ต้องไปเรียนเสริมทักษะ วิชาศิลปะและคอมพิวเตอร์ที่กรุงเทพมหานคร ซึ่งพักอาศัยอยู่กับอาหนอดและย่า การดำเนินชีวิตในแต่ละวันมีความแตกต่างจากที่บ้านของไก่แจ้ ต่อไปที่ไหนนะคะ หรือสถานที่ ในเรื่องนี้มีสถานที่ใหญ่ๆอะไรบ้างนะคะ คือ 1 เลยบ้านของไก่แจ้นะคะ 2 สถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน 3 บ้านอาหนอดนะคะ ที่จังหวัดกรุงเทพมหานครนั่นเอง อย่างไร หรือเหตุการณ์นะคะ เหตุการณ์ที่ 1 นะคะ เรามาช่วยกันเรียงเหตุการณ์เลยนะคะ เหตุการณ์ที่ 1 ก็คือ ไก่แจ้ตื่นนอนนะคะ รีบให้อาหารไก่และแต่งตัวไปโรงเรียน เหตุการณ์ที่ 2 ไก่แจ้เดินไปโรงเรียนพร้อมกับเพื่อนๆ บรรยากาศเย็นสบาย 3 ปิดเทอมพ่อพาไก่แจ้ไปอยู่กับอาหนอดเพื่อเรียนเสริมทักษะ 4. ไก่แจ้ต้องตื่นตี 5:30 แต่งตัว กินข้าว แล้วรีบออกจากบ้าน ถ้าออกช้ารถจะติด การจราจรคับคั่ง 5. อาหนอดพาไก่แจ้ขึ้นรถไฟฟ้าใต้ดิน ผู้คนเต็มไปหมด จนไก่แจ้ทั้งเมาคนและเมารถ 6. ในช่วงพักกลางวัน ไก่แจ้ได้คุยกับเพื่อนใหม่ แต่ก็ไม่สนุกมากนัก เพราะเพื่อนๆพูดแต่เรื่องเกม ดารา ละครโทรทัศน์ 7. เมื่อเลิกเรียน ไก่แจ้และอาหนอดเดินทางกลับบ้านแบบเดิม และรับประทานอาหารเย็นที่คุณย่าเตรียมไว้ วันนี้นะคะ คุณครูก็มีรูปรถไฟฟ้าใต้ดินมาให้นักเรียนดูนะคะ รถไฟฟ้าใต้ดินหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า MRT นะคะ เป็นระบบรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลที่ดำเนินการโดยการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยนะคะ รถไฟฟ้าจะมีทั้งใต้ดินนะคะ แล้วก็บนดินนะคะ หรือว่าที่เราเคยเห็นกันนะคะ ถ้าใครอยู่สมุทรปราการนะคะ ก็จะมีการก่อสร้างรถไฟฟ้าใช่ไหมคะ รถไฟฟ้าใต้ดินกับรถไฟฟ้าปกติเนี่ยแตกต่างกันอย่างไรนะคะ ถ้ารถไฟฟ้าที่นักเรียนเคยเห็นที่จังหวัดสมุทรปราการนะคะ แถวแถวปากน้ำนะคะ หรือบางคนเคยเห็นแล้วในกรุงเทพมหานครนะคะ รถไฟฟ้านั่นก็คือสามารถเห็นวิวทิวทัศน์ตึกรามบ้านช่องนะคะ สภาพแวดล้อมต่างๆนะคะ แต่รถไฟฟ้าใต้ดินนะคะ จะมีบรรยากาศที่ทึบเงียบนะคะ มองไม่เห็นอะไรเลย ไม่เห็นวิวทิวทัศน์เลย เพราะว่าเขาสร้างอยู่ใต้ดินนั่นเอง งานที่คุณครูมอบหมายในวันนี้นะคะ นั่นก็คือการทำแบบฝึกหัดหน้าที่ 99 เดี๋ยวเราไปดูแนวทางคำตอบกันเลยค่ะ ข้อที่ 3 ใหญ่นะคะ เขาถามว่า สิ่งที่ไก่แจ้ปฏิบัติในตอนเช้า ในฐานะสมาชิกคนหนึ่งของครอบครัวคืออะไร วาดภาพประกอบพร้อมระบายสี และเขียนเล่าเรื่อง สิ่งที่ไก่แจ้ปฏิบัติในตอนเช้าเลยคือตื่นแต่เช้ามาเขาทำอะไรคะลูก เก็บไข่ใช่ไหมคะ ให้อาหารไก่เก็บไข่นั่นเองนะคะ ถ้ามีไข่เหลือเขาก็จะเอาไข่ไปขายที่ตลาดเหมือนที่แม่บอกนั่นเองนะคะ ทีนี้คุณครูมีรูปภาพประกอบมาให้นักเรียนแล้วนะคะ ให้นักเรียนวาดภาพประกอบนะคะ แต่ภาพที่คุณครูนำมาให้นักเรียนดูเนี่ยเป็นรูปภาพที่คุณครูหามาจากอินเทอร์เน็ตนะคะ มีรูปไก่รูปไข่นะคะ นักเรียนสามารถวาดรูปนี้ลงไปได้เลย หรือนักเรียนจินตนาการตามไก่แจ้ได้เลยนะคะ และวาดรูปลงไป พร้อมเขียนเล่าเรื่องนะคะ ว่าตื่นนอนแต่เช้า เพื่อมาให้อาหารไก่นะคะ และเก็บไข่นั่นเอง ข้อที่ 4 วาดภาพการเล่นของเด็กๆที่สนามหญ้าหน้าโรงเรียน หลังจากเลิกเรียน เขียนชื่อการเล่นพร้อมบอกประโยชน์ที่ได้รับจากการเล่นนะคะ เขาจะให้นักเรียนวาดรูปทั้งหมด 4 รูปนะคะ เป็นรูปการเล่นกีฬาต่างๆที่สนามหญ้าหน้าโรงเรียนนะคะ รูปแรกเลยนะคะ เขาเล่น การละเล่นที่เขาเล่นนะคะ เป็นกีฬาเนี่ยจะมีการเตะฟุตบอล กระโดดเชือกนะคะ เล่นตีจับนั่นเองนะคะ รูปแรกที่คุณครูนำมาให้ดูนะคะ คือการเตะฟุตบอล รูปที่ 2 กระโดดเชือกนะคะ นักเรียนสามารถวาดตามคุณครูได้เลย รูปที่ 3 วิ่งแข่งนะคะ เด็กๆชอบวิ่งแข่ง รูปที่ 4 นะคะ ตีจับนะคะ ประโยชน์ที่ได้จากการเล่นนะคะ คือทำให้ร่างกายแข็งแรง เพราะกีฬาที่เล่นเป็นการเคลื่อนไหวร่างกายในท่าต่างๆนะคะ ทำไมเด็กที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ จึงมีร่างกายที่แข็งแรง เพราะว่าในการละเล่นของเขาแต่ละอย่างนะคะ ใช้พละกำลังในการเล่นอย่างมากเลยนะคะ แตกต่างจากเด็กในเมืองนะคะ ที่การละเล่นส่วนใหญ่ของเขาคือการเล่นเกมมือถือนะคะ การเล่นเกมออนไลน์ต่างๆทำให้ ไม่ได้เคลื่อนไหวร่างกายนะคะ สิ่งที่เคลื่อนไหวก็จะเป็นนิ้วอย่างเดียวที่คลิกเมาส์หรือว่ากดมือถือนั่นเอง เมื่อนักเรียนทำงานเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนถ่ายรูปและเพิ่มลงในอัลบั้มเหมือนเดิมนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ